ตัวเองก็ยากจะไหล ให้ลุกเป็นไฟ ขึ้นมา เพียงปรารถนา ดอกทานตะวัน หันมอง
นี่ดีควิกมา
สักครั้ง
เป็นลำโพงบลูทูธ นี่ครับรุ่นเลย เค ห้า สอง บี ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ครับ เห็นไหมครับตรงนี้
เห็นครับ
โอเค คุณต้องโต้ตอบผมด้วยนะครับ
ครับ เหนื่อยแล้วสิ
นิดหน่อย <laughs> ตัวนี้เสียงดีมากเลยครับก็คืออุปกรณ์ครับ ในกล่องขอพูดก่อนว่านะครับมี แมนนวลคู่มือการใช้งานครับเป็นภาษาอังกฤษครับ ตัวนี้อยู่ในซองพร้อมกับ สาย
ภาษา
สะพาย
อ่าครับ เดี๋ยวนะครับ คู่มือมีภาษาไทยด้วยนะครับ
อ๋อแล้วครับ
เสริมให้นิดนึงครับ
โอเคพอดีผมยังไม่ได้ดูครับ
ครับ
โอเคมีภาษาไทยด้วยครับ
อันนี้เป็นสินค้ามาตรฐานมก
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับมก มกย่อมาจากมาตรฐานอุตสาหกรรมไทยนั่นเอง
สุดยอด
ครับนี่ครับมีสายสะพายผมจะทำให้ดูเท่ๆก่อน
ครับ กระเป๋าแล้วครับ มีสายสะพาย
ใช่ไม่ใช่นางงาม
อ๋อ
อ่า
สุดยอด เดี๋ยวนี้มุกพัฒนานะเนี่ย
ปึ๊บ ใส่ติดตามประมาณนี้ โอเคไปทุ่งนาได้
อ่าทรานซิสเตอร์
ใช่เป็นทรานซิสเตอร์ โอเค
น้ำหนักเป็นไงบ้างครับ
น้ำหนัก ประมาณหนึ่งกิโลหน่อยๆใช่ครับ
หนึ่งกิโล อืม แต่เครื่องใหญ่มาก
เรา อย่าประมาณไม่ได้สิ เราก็ประมาณไปก่อนแล้วกัน นะประมาณนี้ครับพกพาสะดวกเราไม่พูดถึงน้ำหนักโอเคแล้วเรามาพูดถึง option กันนะครับ ปุ๊บ โค้ดเข้ามาครับตัวนี้
ครับ
มี โหมดบลูทูธครับ
Bluetooth mode yes okay
อ่าบลูทูธโหมด แล้วก็มีเป็น aux ครับ
อ๋อคือ
อันนี้ เอฟ เอ็ม โหมดก่อน
เอฟ เอ็ม
แล้วก็เป็น เอ ยู เอ็กซ์ โหมดครับ
yes
สามโหมดปุ๊บแล้ว นี่ครับ volume ของไมค์อันนี้เป็นช่องไมค์
ไม่
อันนี้คือเปิดปิดช่องไมค์อันนี้เป็นช่องช่องสายชาร์จนะครับ
อ่าเดี๋ยว ครับ ครับ
ครับอันนี้ก็เป็น volume ของไมค์เพิ่มลดเป็น Echo ของไมค์ครับ
ครับ
แล้วก็เป็น Treble
Trouble.
Treble
What is trouble?
มันจะเป็นการ ปรับ
I am in trouble.
โอเค ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
Yes. โอเค
โอเคแล้วก็เป็น
เหมือนปรับสมดุลนะครับประมาณนั้น
ครับเป็น volume ของเสียงเพิ่มลดครับ
Yes.
แล้วก็นี่ครับ อันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ตอนเวลาชาร์จครับ
อ่าเวลาชาร์จถ้าถ้าเต็มก็จะ
ใช่ เป็นสีเขียวอ่าเปลี่ยนสีถ้าชาร์จอยู่เป็นสีแดงแล้วก็มีเป็น
เปลี่ยนสี ครับ
ยู เอส บี ครับถ้ามีไฟล์ เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ เปิดได้เลยนะครับ
ครับ
โอเคอันนี้ก็เป็นช่อง เอส ดี card เหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็เป็นช่องรู เอ ยู เอ็กซ์ out
ครับ
in out in ได้ตลอดครับ
อันนี้ขอขอเพิ่มเติมนะว่าช่อง
ครับ
ยู เอส บี เนี่ย สามารถใช้อัดเสียงได้นะฮะ
ครับ
เสียบเมมเข้าไปเนี้ย
ใช่อัดเสียงได้ตรงโปรแกรมวีค
อัดเสียงได้นะครับนี่พิเศษมากๆตัวนี้
ตัวนี้ครับปุ่มนี้
สำหรับ เค ห้าสอง บี
รีโมทครับ
รีโมท โอ้ มีฟังก์ชันอะไรให้
รีโมทง่ายๆเลยครับ เหมือนกันเลยดูได้ นี่ครับ มีโหมด standby เปิดปิด
เปิดปิดก็ฟังก์ชันครบนะครับ
ครับ stop ใช่ครับ มีอันนี้
เปิดปิด แอล อี ดีเอฟเอ็ม
ใช่เพิ่มลด
ตรงนี้ก็ได้
โหมดอยู่ตรงนี้ครับ ไมค์บันทึก เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth ยู เอส บี ที เอฟ เอ็ม อยู่ตรงนี้หมดเลย
ครับแล้วก็จะมีอันหนึ่งนะที่มีเข้ามาด้วยคือนะ อี คิว Equalizer ปรับ Equalizer ผ่านมือถือนะครับ
อี คิว Equalizer
มือถือหายปรับ อี คิว ไม่ได้นะครับ
ครับผม โอเค อันนี้โอเคแล้วนะครับ
ครับ
แล้วมัน อ่า อันนี้ก็คือเสียบไมค์เสียบไมค์นี่ง่ายๆเลย ง่ายๆ ครับ ฮัลโหล เช็ค one two หนึ่งสอง โอเค เสียงก็โอเคครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่จะไม่มีไมค์แถมนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อกับเราเราจะแถมไมค์ให้
อืม โอ้ คุณ
โอเค
อย่างนั้นเลย
ครับ อันนี้คือ สามารถนี่แหละครับ อืม ก็บลูทูธเข้านี้ได้เลย
ครับ
ร้องได้เลย โอเค ก็ธรรมดาปกติครับ
ขอสักเพลงได้ไหมครับ ไหนๆก็วันนี้
ได้ครับ เดี๋ยว
โอกาสพิเศษ
โอเค stop ไว้ก่อนได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
สวัสดีครับ
เพลงนี้
เพลงนี้อ๋อ ชอบ ลองลองก็ชอบ เดินอยู่กลางลมฝนสู้ทนฟันฝ่า กายที่มันอ่อนล้าเธอยืนนิ่ง เดินต่อไปคงล้มมันหมดแรงจะสู้ เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม ยืนอยู่ตรงประตู เนื้อตัวหนาวสั่น ช่วยแบ่งปันความใจ ให้พักสักครู่ ข้างนอกมันแน่นหนาถ้าเธอนั้นยังอยู่ เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม อย่าปล่อยให้ฉันยืน อยู่คนเดียวเปลี่ยวใเหลือทนฝ่าพายุฝ่าแดดลมฝนฉันมาพบเธอ อย่าปล่อยให้ฉันรอ ด้วยใจท้อและทรมานเปิดประตูให้ฉันพักพิงอิงแอบสักครั้ง ถ้าหากใจเธอนี้ มีผู้ใดครอบครองมีเจ้าของจับจองไว้ก่อน ขอฝากเพียงเล็กๆที่จะพอสุขนานตื่นขึ้นมา ก็พอจะจากไป
เล็กโทรศัพท์ไปแล้ว เสียงโทรศัพท์เหรอ?